าติพัฒนกุลการกิจวันนี้มีอะไรดีๆมาบอกกับน้องแบงค์คะ
สวัสดีครับคุณพี่ปุ๊กและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรื่องราวดีๆนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีครับมีกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งนะครับที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม แต่บอกก่อนเลยนะครับว่ากลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุครับอายุที่ล่วงเลยไปตามวัยนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเป็นจิตอาสาในการดูแลผู้ป่วยครับทำให้กลุ่มคนที่มีแนวคิดแบบนี้รวมกลุ่มกันตั้งชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยขึ้นมาครับบทบาทหน้าที่ของชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยทำอะไรกันบ้าง ไปติดตามกับรายงานกันก่อนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหรือที่ก่อนหน้านี้เรียกกันว่าสถานีอนามัยครับปกติแล้วนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นจะมีเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรไม่มากนะครับโดยเฉพาะที่นี่มีแค่4คนเท่านั้นครับแต่วันนี้มีบุคลากรมากกว่า 20 คนครับพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันครับ พื้นที่ว่างบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นร้านเสริมสวยร้านตัดผมชั่วคราวให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนครับ หลังจากทางชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยกว่า 20 ชีวิต ได้ลงพื้นที่บริการตัดผมให้กับผู้สูงอายุ
ทรงอะไรดีครับ
ทรงเดิมเลยครับ
ทรงเดิมเนาะอ้าวทรงเดิมนี่แหละเนาะดูดีแล้ว โอ้ ผมหล่อเชียวเอาแบบ ดาราไหม พระเอกไง พระเอกณเดชน์หรืออะไรเนี่ย โอ้กำลังดังมากดารา
ลุงสมคิดดวงแก้ว เป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยที่มาตัดผมให้กับผู้สูงอายุเป็นประจำครับ ทุกๆ ครั้งที่ลุงสมคิดมีเวลาว่างจากการทำสวนก็จะมารวมกลุ่มกันกับเพื่อนจิตอาสาตะเวนตัดผมตามหมู่บ้าน
ที่โรงพยาบาลเราจะตัดทุกวันจันทร์ กับจากที่ออกหน่วยเนี่ยแล้วแต่ว่าถ้าเขาออกเคลื่อนที่เราก็ไปกับเจ้าหน้าที่อนามัยครับเราก็เห็นว่าการออกมาพื้นที่เนี่ยผมว่ามัน มีบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้สึกที่ดีๆเยอะโดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยเป็นกันเอง เป็นไงครับ ดีขึ้นไหมครับหล่อไหมพอใจไหม
ดีดี ดีแล้วครับ
นะไม่ต้องไปตัดตลาดแล้ว
ครับครับขอบคุณหน่วยอาสาครับที่มาช่วยเหลือผม
วันนี้
ผมก็โชคดีที่ไม่รู้เรื่องเลย แค่นี้แหละครับ
อยากให้มาอีกไหมครับ
อยากให้มาเลยครับ ถ้ามาแล้วผมก็จะเอาเพื่อนๆมา หลายคน
ซ้ายขวา บทบาทหน้าที่ของชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอย ไม่เพียงจะตัดผมให้กับผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ จิตอาสาบางคนยังนำความถนัดทางด้านดนตรี อย่างไวโอลินมาเล่นให้ผู้ป่วยฟัง เพื่อคลายความเครียดระหว่างรอการตรวจ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยแพทย์พยาบาลในการดูแลผู้ป่วย
ครับบุญเยี่ยมแสงจันทร์ครับอาจารย์ครับ ครับ ครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมากที่เขามาช่วยงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพราะว่าบางครั้งคนไข้มีเยอะ เราก็ให้บริการไม่ทัน
การลงพื้นที่ติดตามอาการและตรวจสุขภาพ และให้บริการตัดผมกับผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้าน
ไม่เป็นไรไปเถอะ
ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ทางกลุ่มจิตอาสาทำเป็นประจำ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ที่ตาวัย 82 ปี ป่วยเป็นอัมพฤกษ์และทันทีเมื่อเห็นทีมงาน ถึงกับดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่
สวัสดีจ้าร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวไปล้มๆไปแกล้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะวันนี้มีคนมาเยี่ยมเยอะเลยเดี๋ยวจะมาตัดผมให้เนาะ
ชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีก่อตั้งขึ้นมาถึง 6 ปีแล้วครับ โดยเกิดจากป้าสุชาดาตันติวงศ์ซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแก่งคอยทำไมต้องมารวมกลุ่มกันเป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนในสังคมด้วยครับ
คือตอนแรกตัวเองเป็นพยาบาลอยู่ก็มีความเห็นว่าสิ่งที่ขาดของชาวบ้านที่มารับบริการตรงนี้มีมาก
ครับ
นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาของเจ้าหน้าที่ที่จะให้กับผู้รับบริการก็น้อย
ครับ
มันจะเป็นช่องโหว่ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้รับบริการนะคะเพราะฉะนั้นแรงกระทบมีมากนะแล้วคิดว่าน่าจะเข้ามารวมตัวกันช่วยตรงนี้
ท่านผู้ชมว่าจิตอาสานี่ทำทุกอย่างจริงๆนะคะตั้งแต่ตัดผมสีไวโอลินร้องรำทำเพลงอาบน้ำปะแป้งให้ด้วยนะคะสองท่านที่จะร่วมพูดคุยกันนะคะวันนี้ท่านแรกนะเป็นประธานชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะก็คือคุณป้าสุชาดาตันติวงศ์นะคะท่านที่สองค่ะก็คือเภสัชกรธานินสุขเสงี่ยมรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ เห็นบอกว่าจุดเริ่มต้นการมาเป็นชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยฮะ ตอนนั้นเริ่มมาเป็นคนกลางระหว่างผู้ป่วยกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ค่ะ
มันตอนนั้นมีปัญหาอะไรครับ
ตอนนั้นดิฉันทำงานรับราชการอยู่นะคะมองเห็นปัญหาระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ
ครับ
นะคะว่าตรงนี้มีจุดอ่อนอะไรที่เราจะช่วยได้
ครับ
นะคะพอดิฉันเกษียณอายุราชการออกมาก็เลยมีความคิดว่า มีเพื่อนฝูงหลายคนที่ว่างมีเวลาว่างนะคะแล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็รวมกลุ่มกัน
ครับ ครับ
แล้วก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคุณป้าสุชาดา
อืม
จุดอ่อนระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการที่เราเห็นตอนนั้นคืออะไรแล้วเราจะเข้ามาอุดจุดอ่อนได้ยังไง
อ๋อค่ะคือเจ้าหน้าที่เราน้อย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ผู้มาขอรับบริการเยอะนะคะการให้ข้อมูลนี้ก็ไม่ครอบคลุม
อืม
อืม
คนไข้ไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจก็มีการมีปากเสียงกันมีการโต้เถียงกันและมีเรื่องร้องเรียนตามมา
อ๋อ
ทีนี้ปัญหามันก็คือถ้ามีเรื่องร้องเรียนตามมาผู้ให้บริการเจ้าหน้าที่ก็เกิดความท้อถอยไม่อยากทำงานละ
ค่ะ อืม เข้าใจแล้วเพราะว่าคนไข้เยอะจะมาพูดอธิบายแต่ละคนนานๆก็
อืม ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอดีคนนั้น เป็นลมก่อนพอดีก็เอาเนื้อพูดเท่าที่จำเป็นจะได้รีบไปทำงานอย่างอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากการเป็นคนกลางประสานระหว่างบุคลากรของโรงพยาบาลกับผู้ป่วยจากนั้นนะครับเรามองอะไรเดินหน้ายังไงต่อฮะ
อ๋อ
เราก็มาดูว่ามีกี่จุดในโรงพยาบาลที่ต้องการคนไปช่วย
ครับ
อืม
เวลาดิฉันจะรับสมัครจิตอาสาดิฉันจะถามว่าความสามารถพิเศษของคุณคืออะไรเรียนหนังสือจบชั้นไหนดิฉันก็จัดคนให้ตรงกับงาน
อืม
ขออนุญาต
จัดเวลาว่างให้ตรงกับ
กับเนื้องาน
วันที่โรงพยาบาลต้องการค่ะ
อืมอย่างคุณพี่ท่านนี้ก็มีความสามารถด้านสีไวโอลินแล้วเอาไปลงตรงไหนล่ะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ซีไวโอลินนี่ก็ไป รอ คนที่รอรับยา
อ๋อ
นะคะหลังจากนั้นนะคะรอรับยาก็คือบางทีเขาก็กระวนกระวายเมื่อไหร่จะถึงคิวเขา
คลายเครียดนะฮะ
ใช่ใช่
คลายเครียดค่ะคลายเครียด
โอ้โห
จะมีบางคนนะคะมีผู้รับบริการบางคนมาร้องเพลงด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาเสียดายมากเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งเขามารับยาแค่ครั้งเดียวไ
อืม
ทำไมคะ
ม่อย่างนั้นเขาจะมาช่วยร้องทุกครั้งนะคะ
อ๋ออย่างนี้ต้องป่วยทุกวันนะฮะจะได้มาโรงพยาบาลทุกวัน
ค่ะค่ะเขาก็อยากมาตรงนั้นนะคะ
ดีมากเลยนะคะ
แล้วอย่างตัดผมนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มจิตอาสาทุกคนเป็นช่างตัดผมมาก่อนนะครับ
ก็มีอยู่สักสองสามคนที่เป็นช่างมืออาชีพและหลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้เอา
ครับ
นะคะเพราะว่าบางทีคนมาตัดกันเยอะมากเลยเนี่ยคนที่ช่างมือใหม่เนี่ยก็
อืม
ตัดไปให้ก่อนระดับหนึ่งและหลังจากนั้นผู้ชำนาญก็จะมาตัด
ครับ
แต่งทรง
แบ่งทรงแต่งทรง
อ๋
อืม
ให้ค่ะ
อย่างลุงสมคิดเนี่ยถือว่าเป็นมืออาชีพนะฮะในการตัดผมวันที่
อ
ใช่ค่ะ
ผมไปทำรายงานเนี่ย
ตัดให้น้องแบงค์ด้วย
คนมารอ ไม่ได้ตัดให้ผมครับตัดให้ชาวบ้านมีคนมารอคิวตัดผมเยอะมากครับลุงสมคิดเป็นช่าง
อ๋อ
barber มาก่อนนะครับ
โอ้ไม่เลยครับเพราะอาศัยครูพักรักจำ และก็ประสบการณ์ที่เขามาร่วมกิจกรรม ออกหน่วยบ่อยๆแล้วก็มีท่านป้าภาพิไลเนาะท่านเป็นอาชีพแล้วก็มีความสามารถมากเราก็เรียนรู้จากแกแล้วก็ช่วงว่างเนี่ยเราก็จะไปดูตามร้านตัดผมว่าทรงที่มาตรฐานเนี่ยเขาตัดกันยังไง
อ๋อ โอ้นี่ตั้งใจจริง
ครับอาศัยครูพักรักจำครับก็โชคดีครับมาทำจิตอาสาเนี่ยเรามีพื้นที่ได้เรียนรู้มากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะคนที่มาตัดใหม่ๆแน่นอนอาจจะไม่มั่นใจ ว่าจะตัดได้ไหม <laughs> เห็นลุงสมคิดไม่เคยเป็นมีอาชีพเนาะแต่พอตัดไปเนี่ยรู้สึกดีใจครับว่าเขารับได้เรารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเขาตอบรับแล้วก็มีความสุขเดี๋ยวนี้ทุกวันจันทร์จะมีคนไปนั่งรอแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
รอลุงสมคิดตัดผมให้
ว่า ลุงสมคิดมาแล้วยังจะตัดผมให้
โอ
อย่างเมื่อวาน้เนี้ย ตัดได้ตั้ง8หัว
ครับ
กับช่วง2ชั่วโมงกว่าๆเราก็สุขดีใจครับเพราะว่าเราไปครึ่งวัน2ชั่วโมงกว่าเราทำได้ตั้ง8หัว
อื
ครับก็ถือว่า
ม
อืม
ดีใจ
ค่ะ
ครับ
เก่งมากเลย
เราจะมีบริการตัดผมฟรีให้ผู้รับบริการทุกวันจันทร์นะคะที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางชมรมจิตอาสาได้มอบให้กับสังคมเนี่ยถามรองผอ.นิดหนึ่งฮะตั้งแต่ชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแก่งคอยเข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนจะมีช่องว่างนะฮะที่ทางพิธีกรถามว่าช่องว่างเนี่ยเราจะช่วยกันให้เป็น ช่องว่างที่จะสามารถที่จะให้บริการที่ดีขึ้นได้อย่างไร
อืม
จิตอาสาจะเป็นคนเติมเต็ม
ค่ะ
นะฮะเติมเต็มในส่วนที่เขามีความสามารถนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการตัดผม
ครับ
นอกจากนั้นยังมีจุดอื่นๆอีกนะฮะที่เขาสามารถที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เช่นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ไม่พอนะครับเขาก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
ทำเรื่องของ supply เรื่องของพับผ้านะครับพับผ้าเข้าไปนวดผู้ป่วยนะครับเข้าไปดูแลผู้ป่วย
อืม อืมค่ะ
เข้าไปให้ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริการ เพื่อจะลดช่องว่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เติมเต็มให้กับผู้รับบริการ
ก็คือเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน
ใช่
ครับ
ให้กับโรงพยาบาลของเราด้วยแต่
ใช่
ครับ
ว่าต้องสนับสนุนเลยนะคะในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเพราะว่า ผลของการทำงานโรงพยาบาลก็คือเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ครับ
ใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าหากว่าโรงพยาบาลมีประสิทธิภาพสูงขึ้นประชาชนก็จะดีขึ้นด้วยนะคะถามคุณป้าท่านนี้ละกันนะคุณป้าเข้าไปช่วยทำอะไรในชมรมจิตอาสาบ้างคะในกิจกรรมต่างๆอะค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นพยาบาลนะคะรับราชการแล้วก็เกษียณส่วนมากก็จะเป็นคนคอยดูแลคนไข้ที่มารับบริการว่าคนนี้เป็นอะไรมายื่นบัตรถูกต้องไหมแล้วจะไปตรงไหนบ้างไปวัดความดันให้แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักให้ก่อนจะถึงมือแพทย์ค่ะแต่บางครั้งก็จะดูว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แพทย์ตรวจแล้วห้องแพทย์เนี่ยว่างหรือไม่ว่างใครจะต้องเข้าไปตามเส้นทางที่จะต้องเดินชี้ไปรับยาบ้างชี้ไปห้องแลบบ้างอะไรประมาณนั้น
เรียกว่าคัดกรองจัดคิว
ค่ะ
ให้กับทางคุณหมอด้วยให้
ค่ะ
ครับ
ความรู้ด้วย
แต่ดิฉันส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตำบลหินซ้อนค่ะมีทีมมา2 คนช่วยเหลือคนไข้ติดเตียงคนไข้ที่จิตเวชที่ไม่มีคนดูแลก็คอยดูแลพาไปหาหมอตรวจดูว่าเขาไปรับยาตรงไหมกินยาถูกต้องไหมคนไข้คนไหนที่นอนติดเตียงจะรับยาก็ดิฉันก็เป็นคนเอายาไปให้เขาที่บ้านไปหาหมอโรงพยาบาลว่า
ครับ ครับ
ยาอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรให้กินยาถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็ใจดีก็เอามา
นะคะขอ ค่ะ
ครับ
ให้ค่ะ
ได้ขออนุญาตคุณป้านิดเดียวนะบางท่านเขาเกษียณอายุแล้วนะฮะเขาก็เลือกที่จะใช้เวลาแตกต่างกันไปก็ตามอัธยาศัย
ครับ ครับ
บางท่านก็ไปเที่ยว ไปเข้าวัดไปตามแต่นะแต่ว่าทำไมพวกเราที่เกษียณแล้วเลือกที่จะมาทำงานจิตอาสาที่นี่คะ
เรียนรับราชการมาก็เกษียณแล้วนะตอนที่เกษียณใหม่ๆก็เหมือนที่ท่านพูดคือไปเที่ยวไปไหนไปไหนมาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันประมาณ6
ใช่
เดือนเสร็จแล้วมีวันหนึ่งท่านผู้อำนวยการก็บอกว่าพี่เป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลดีไหมพอมาถึงก็เป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลแล้วก็พี่สุชาดาค่ะเอ้ยมาช่วยพี่หน่อยพี่ยังแน่นเลยงานเยอะช่วยกันหน่อยก็เลยมาช่วยกันแบ่งเบาภาระให้กับพี่สุชาดาในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่เสียดายเวลาพักผ่อนของเราไม่เสียดายเวลาไปเที่ยวสังสรรค์เลยคะ
โอ้เลี้ยง <laughs> จะบอกว่ายังไงดีตอนนี้ไปอยู่ชนบทนะคะไปอยู่ที่บ้านบ้านเกิดที่ตำบลหินซ้อนนะคะไปดูแลชาวบ้านที่หินซ้อนในส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม ค่ะ
ชนมีงานไม่ค่อยไม่ได้ออกงานไปไหนยกเว้นว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกนานๆครั้งก็จะมีพี่สุชาดาก็มีทีมไปเลี้ยงทานข้าวกันเป็นครั้งคราวเดือนละ1 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใช้เวลาประกอบกันไป
เดือน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้แย่งเวลาของครอบครัวอะไร
ใช่
ครับ
ไม่ได้แย่งค่ะ
ค่ะใช่ค่ะจัดสรรเวลาให้ถูกต้อง
แล้วตอนครับ
ดิฉันมาทำงานแค่สัปดาห์หนึ่ง2 วันค่ะ2 วัน
ครับ
ดีดี
วันหนึ่งให้แก่งคอยอีกวันหนึ่งให้ที่หินซ้อนค่ะกับทีมน้องๆค่ะ
ครับ
ดีดี
ต้องถามนิดหนึ่งฮะตอนที่เรามาตั้งชมรมจิตอาสาเนี่ยตอนนั้นมีปัญหากับครอบครัวบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
ที่บ้านสนับสนุน
สนับสนุนค่ะเพราะว่า
ครับ
เป็นอะไรที่สามีเป็นคนที่ค่อนข้าง เข้าใจอะนะคะเพราะว่าเราทุ่มเทกับงานพอสมควรตั้งแต่ตอนรับราชการแล้วนะคะเขาก็เลยถือเป็นเรื่องปกติที่เราจะออกมาช่วยโรงพยาบาล
ครับ
อื
อืม
ค่ะ
มค่ะ แล้วก็ในส่วนของอาสาสมัครขอถามอาสาสมัครใกล้ๆนะคะสองท่านนี้ยังไม่เกษียณนะดิฉันดูลาดราวแล้วไม่น่าจะใกล้นะแต่ว่าเราคือต้องบอกว่างานในหน้าที่เราก็มีใช่ไหมคะแล้วก็ครอบครัวที่เราจะต้องดูแลก็มีแต่เราก็ยังเจียดเวลามาช่วยอาสาตรงนี้ได้ด้วย เพราะอะไรคะ
ตอนแรกเลยก็ ครอบครัวค่ะแม่ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย แม่เราไม่สบายไปหาหมอมันก็ลำบาก
ครับ
การที่เราได้เข้ามาเป็นจิตอาสาพอดีมาดูเขาที่โรงพยาบาลไงอย่างนี้ก็เลย เราเรียกป้าเตียกนะคะแกก็เลยบอกว่าไปทำด้วยกันไหมแล้วก็เลยอยากไปตรงนี้อยากไปทำตรงนี้คือ เริ่มต้นด้วยที่แม่ไม่สบายตรงนี้ค่ะ
ไปเห็นเหตุการณ์
ค่ะแล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเอ๊ะบางคนไปไม่รู้จะไปจุดไหนยังไงตรงนี้ค่ะบางทีก็ไม่กล้าไปถามพยาบาลหรือไปถามใครไปรับยาไปจุดไหน
ว่าเขาทำกัน ค่ะ
ไปยื่นบัตรยังไงยื่นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลย
เข้าใจนี่คือ
พอดีทางคุณป้าอยู่บ้านใกล้กันดีไงปลดเกษียณเราไปอยู่สอนก็เลย
ก็ไปช่วยกันทำ
ค่ะก็เลยได้ไปช่วยกันทำ
อืม
ดีดีค่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าจะว่าไปแล้วน้องแบงค์นะท่านผู้ชมคะคือต้องชมคุณป้าสุชาดาว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากและที่สำคัญก็คือเป็นนักบริหารจัดการ
ครับ เป็นตัวตั้งตัวตี ครับ ครับ
นะในการที่จะรู้ว่าเอาใครไปช่วยทำตรงไหน
ครับ
เมื่อไหร่ยังไงช่วยจัดการให้เขา
ครับ
คุณป้าคะถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่อาจจะเกษียณเหมือนคุณป้าแล้วก็มีความรู้สึก อยากช่วยนะอยากทำเหมือนคุณป้าเนี่ยแต่ว่า แนะนำหน่อยสิจะให้เป็นนับหนึ่งนับสองนับสามยังไงดี
เริ่มต้นตรงไหนก่อน
จะได้ไปอยู่ที่สุรินทร์อยู่จังหวัดไหนก็ตามจะได้กระจายทำกันไปอะค่ะ
อ๋อ
อันดับแรกที่ต้องเป็นผู้สูงอายุก่อนนะครับ
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็น
เอาไม่จำเป็นนะฮะโอเค
คือมีใจอันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มีใจมีเวลานะคะอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เรื่องอื่นก็จะตามมาถ้ามีใจสักอย่างเรื่องอื่นก็จะตามมานะคะ
ค่ะ ได้
ไม่จำกัดว่าบางคนจิตอาสาของเรายังไม่รู้หนังสือก็มีนะคะ
ครับ
แต่เราก็จัดสรรคนให้ตรงกับงานคือถ้าคุณไม่รู้หนังสือคือไปอยู่ตรงที่จุดที่ไม่ต้องมีคนมารับบริการคือไปพับผ้าไปห่อเครื่องมือไปอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ ใช่ดีค่ะก็ลองดูนะท่านผู้ชมถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ชุมชนของเรานะฮะแล้วก็
ครับ
รวมตัวกันได้นะขอให้แต่ท่านมีเวลามีใจ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เกษียณอายุแล้วก็ได้นะเพราะเสาร์อาทิตย์บางคนบอกเอ้ยเวลาก็พอมีมารวมกลุ่มกันเพราะโรงพยาบาลเขาไม่ได้ปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
<laughs> โรงพยาบาลทำงาน 24 ชั่วโมงทุกวัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นๆบอกว่าเนี่ยพวกเรามีกัน10 คนคุณหมอคะ
ทำอะไรได้บ้าง
อยากให้ช่วยอะไรบอกมาเลยนะเนี่ยเรามีแม่บ้านมา2มีผู้ชาย2มี
ครับ
เด็กวัยรุ่น2คนมีไม่รู้หนังสือ2คนนะอันนี้ พูดเก่งร้องเพลงได้ เนี่ยดิฉันว่าคนนี้ช่วยร้องเพลงช่วงรอคนไข้ก็ยกตัวอย่างกิจกรรมที่ป้าสุชาดาทำในแก่งคอยเนี่ยไปเล่าบอกก็ได้นะดิฉันว่าทุกโรงพยาบาลถ้ามีคนอาสาสมัครไปช่วยเหลือนะ
ครับ
เขาเปิดรับแน่นอนนะเพราะว่าแต่ละที่โรงพยาบาลงานหนักมากนะแพทย์กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนก็ลำบากอยู่แล้วนะฮะถ้ามีพวกเราไปช่วยก็น่าจะยิ่งดี
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะน้องแบงค์บอกกล่าวหน่อยสิครับว่าใครมีอะไรดีๆอย่างคุณป้าสุชาดาอย่างท่านรองผอ.ในวันนี้
ครับมีเรื่องดีๆก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่รายการสถานีประชาชนช่วงสถานีมีดีมาบอกครับเรื่องราวของท่านนะครับผมจะลงพื้นที่ไปนำเสนอให้พี่ปุ๊กและคุณผู้ชมมาถ่ายทอดสู่กันฟังครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องปรบมือให้นะคะกับชมรมจิตอาสานะเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะน้องแบงค์ชาติพัฒนากุลการกิจแขกรับเชิญของเราทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากคุณมองเพียงด้านเดียว